อ่าอ่าลูกศิษย์ ตอนนี้อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาขั้นสูงให้ให้มึงแล้วตอนนี้ ข้าได้ถ่ายทอดวิชาขั้นสูงสุด ให้เจ้าแล้ว ในโลกนี้ไม่มีใครจะเทียบทานเจ้าได้ไอ้ลูกศิษย์ อืม นี้เจ้าจะเป็นหนึ่งในยุทธภพ ข้าได้ถ่ายทอดวิชาทั้งหมดให้เจ้าแล้ว ไหนเจ้าลองเบ่งพลังดูสิ โอ้โห สุดยอดลูกศิษย์ เดี๋ยวข้าจะให้เจ้าทดลองดู ว่าวิชาของข้า มันจะมีฤทธิ์ขนาดไหนอืม นี่ ลองดู วิชาของข้า โอ้โหดู วิชาที่ข้าได้ถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ คนนี้เป็นลูกศิษย์เอกครับอืมดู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 คน โอ้ พลังมหาศาล โอ้บอกเลย สุดยอดไหมดู วิชานี้เป็นวิชาขั้นสูงสุด มีเจ้าจะไม่มีใครเทียบเทียมเจ้าในยุทธภพนี้ ดูดูดูกันชัดๆ โอ้สุดยอดมากลูกศิษย์ อืม ทุกคนดู ดูกันชัดๆซูมมาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆดูกันชัดๆ อืม วิชานี้เป็นวิชาขั้นสูงสุด ในยุทธภพนี้ไม่มีใครเทียบเทียมเจ้าได้แล้วไอ้ลูกศิษย์ โอ้โห วันนี้ มาปอกเผาให้อาจารย์กิน โจด เก่งมากลูกศิษย์เฮ้ยเดี๋ยว ข้าจะให้เจ้าอีกสักลูก อ่า เพื่อทดสอบความแข็งแกร่ง ดู โอ้สุดยอดมาก แววเลยโคตรดู ดูดูดู